ผมว่าท่านทักษิณก็อายุอ่อนกว่าผมสามปีนะ
อ่าอ่า
ท่านก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อ่า
นะครับผมว่าอย่างไรก็ตามท่านทักษิณเองยังไงท่านก็คงจะต้องมองว่าเอ๊ะฉันจะมีความสุขกายสุขใจได้อย่างไร ท่านคงจะไม่คิดมากไปถึงป่านนั้นมั้งนะครับอันนี้
คือก็คือไม่ใช่ว่าก็คือไม่ใช่ว่าต้องสู้จน
ผมคิดว่า ผมคิดคดีทางการเมืองเราควรจะ นิรโทษกันเพื่อให้เกิดความรักและความสามัคคีกัน ความคิดที่แตกต่างกันเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องต้องให้อภัยกัน
ถือเป็นของขวัญที่อยากเห็นไหมครับ
เราก็อยากเห็นผมอยากเห็นอย่างนั้น
สถานการณ์ทางการเมืองมีความเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะมีลูกๆหลานๆระดับเด็กๆเขาออกมา ทางการเมืองผบมองยังไงบ้างคะเด็กๆลูกๆหลานๆนะคะ
มันก็เป็นธรรมชาติของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะ เพราะว่าคนคนที่อยู่ในระบอบนี้มันคิดไม่เหมือนกันหรอก ถ้าคิดเหมือนกันมันก็คงไม่เป็นปัญหา นะอันนี้อันนี้ ความที่มันเป็นประชาธิปไตยนี่ความคิดต่างๆที่มันแตกต่างกันนี่มันเป็นเรื่องปกติอะนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอย่าไปโทษว่าคนนั้นคิดที่แตกต่างจากเราแล้วเขาผิด เราจะไปคิดอย่างนั้นวันนี้คนไทยมันไปคิดว่าการที่ที่อีกคนหนึ่งคิดที่แตกต่างจากตัวเองนะคนนั้นคิดผิดเราไปมองอย่างนี้ไม่ได้ เรามองอย่างนี้มันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยอันนี้เผด็จการเลยนะ ถ้าเรามองว่าเขาคิดอย่างที่เขาคิดนั้นผิดเนี่ยอันนั้นนะผิดแล้วล่ะ
จะเป็นแบบเด็กๆอะค่ะจึงเป็นภาพใหม่ทางการเมืองมากอะค่ะ
ก็ก็ก็นี่แหละคือสิ่งที่ความเป็นเด็กเนี่ยกับผู้ใหญ่เนี่ย เราเราต้องมาดูว่าผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนอย่างไร นะฮะอันนี้อย่าลืมว่า ในหลายประเทศที่ประเทศที่เขามีความเจริญถึงถึงจุดที่ ท็อปของประเทศเนี่ยเขาจะผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ ประสบการณ์ตั้งแต่เล็กจนถึงโตจนกระทั่งอะไรเนี่ยก็จะมีประสบการณ์เมื่อเขามาเป็นผู้ปกครองก็จะเห็นปัญหา ดังนั้นเด็กเนี่ยก็จะจะมีประสบการณ์ในระดับหนึ่ง กับผู้ใหญ่มีประสบการณ์ในระดับหนึ่งแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยวันเนี้ยต้องหันกลับมามองและกลับมาคิดว่าเด็กกำลังคิดอะไร อย่าไปคิดว่าที่ตัวเองคิดนั้นถูก อย่าคิดว่าตัวเองคิดนั้นถูกนะ นั้นเราต้องมองว่าเราได้เราได้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าไปทันกับสิ่งที่เด็กกำลังคิดหรือเปล่า อันนี้มันจะมันต่างอยู่นี้ต่างหากที่มันจะทำให้ความคิดผู้ใหญ่เนี่ยมองเด็กให้ถูก และเด็กก็ต้องเข้าใจปัญหาของผู้ใหญ่ด้วยอย่ามองข้ามพื้นฐานของความเป็นจริง ที่เราเรียกมันต้องมาจับเชื่อเชื่อมโยงกัน นะอันนี้ ผมผมผมต้องต้องยอมรับนะว่าน้องกับผมนี่ห่างกันเยอะเกิน นะฮะห่างกันเยอะจนกระทั่งเห็นหน้าอ๋อนึกออกแต่ว่าไม่เคยคุยกันเลย นะครับอันนี้ต้องต้องยอมรับว่าไกลกันมากอาจจะอาจจะคุยกันน้อยมากหรืออาจจะทักทายกันบ้างแต่ถามว่าเป็นยังไงผมตอบไม่ได้ นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงอันหนึ่ง คนเราจะโตมาถึงจุดเนี้ยเขาต้องมีข้อดี ถ้าคนไม่ดีมันถูกแต่ตะแกรงรอดตกไปนานแล้ว พอรอดขึ้นมาตรงนี้แสดงว่าเขามีสิ่งที่ดีๆหลายๆอย่าง ต้องยอมรับ
ท่านค่ะ ได้เจอเพื่อนร่วมรุ่นบ้างไหมคะเช่นท่านพลเอกประวิตรท่านพลเอกบุญสร้างอะค่ะ
ก็เจอเจอกันอยู่
ได้ได้คุยกับท่านพลเอกประวิตรบ้างไหมคะ
ก็ก็คุยกันนี่แต่ว่าแต่ว่าท่านงานเยอะนะงานเยอะ
แนะนำ ได้ แนะนำอะไรท่านพลเอกประวิตรไหมหรือว่าให้กำลังใจเฉย
ผมผม ผมผมอยากเรียนครับว่าท่านรู้มากกว่าผมหมดทุกอย่างแล้วเพราะผมไม่ได้จับกับการเมืองนะอันนี้ต้องต้องยอมนะข้อเท็จจริง นะมองเห็นผมไปอีสานไปไหนเนี่ยก็จะนั่งคุย ประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยก็จะบอกโอ๊ย ปัญหาโควิดปัญหาความยากจนก็จะพูดเรื่องความยากจน ก็พูดเหมือนกันหมดแหละเขาไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดไหนขอให้เขามีตังค์ในกระเป๋าเขาก็มีความสุขแล้ว นะครับอันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลอย่างที่พูดกันต้องทำทุกอย่างให้ประชาชนมีความสุข มีการมีเงินมีทองในกระเป๋าเพราะนั้นผมว่าประชาชนก็มีความสุขแล้ว
ให้ ให้ให้คะแนนพลเอกประยุทธ์สักเท่าไหร่ ประเมิน การทำงานตั้งตั้งแต่ช่วงคสชจนมาตอนนี้
สิบสมมติสิบสิบ
เล็ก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 
สิบให้สักสี่หรือห้า
เล็ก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 
หรือสักแปด
อ่าอันนี้ เล็กอย่าหาเรื่อง ปรองดองเนี่ยมันมันหมายถึงว่าความคิดต่างกันที่มันกำลังเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เนี่ยเราต้องหันกลับมาแล้วมาร่วมกัน ถ้าพูดถึงเรื่องของของความผิดพลาดทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ย ความคิดทางการเมืองมันมันไม่เหมือนกันถูกไหมที่เราพูดตอนต้นว่าเมื่อเมื่อความคิดไม่เหมือนกันในฝ่ายปกครองจะบอกว่าเอ้ยนี่คิดไม่เหมือนกันแล้วอยู่ผิดกฎหมายเนี่ยจับมาติดคุกเนี่ย อันนี้เลยคือสิ่งที่ต้องให้อภัยกัน นิรโทษกันอยู่ตรงนี้ สากลเขาใช้วิธีนี้ในการที่จะทำให้สังคมมันรักกันสามัคคีกันก็ใช้วิธีการนิรโทษให้กับความคิดทางการเมืองหรือความแตกต่างทางการเมืองมันจะเป็นอย่างนี้
หมายความว่าการนิรโทษเนี่ยผบมองว่าควรที่จะนิรโทษให้กับความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ไม่ใช่เรื่องทุจริตถูกไหมครับ
คดีอาญามันต้องแยกกัน ถ้าคดีอาญานี่ไม่ได้
ครับ
ต้องว่ากันไปตามกระบวน กระบวนการทางกฎหมายแต่ว่าคดีทางการเมืองเราควรจะ
อืม
นิรโทษกันเพื่อให้เกิดความรักและความสามัคคีกัน ความคิดที่แตกต่างกันเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องต้องให้อภัยกัน
ถือเป็นของขวัญที่อยากเห็นใช่ไหมครับ
เราก็อยากเห็นผมอยากเห็นอย่างนี้
ครับ
ผมกับปู๊ดเนี่ยไม่มีทางคุยไม่มีทางคิดเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เล่นบอลปู๊ดเป็นประตูผมเตะเข้าแน่นอนปู๊ดต้องโกรธผมแน่นอน
ครับ
เพราะปู๊ดรับไม่ทัน
ผบอยากให้ช่วยประเมินสถานการณ์
มันก็จะเกิดมีความคิดที่แตก
อยากให้ช่วยประ
เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะคนคนหนึ่งเมื่อปีสี่เก้าโดนให้ออกนอกประเทศไปจนวันนี้ก็ยังกลับไม่ได้กลับมาอย่างคุณทักษิณอย่างเงี้ยฮะมองว่าเขามีการพัฒนาหรือว่าเขาลดบทบาทอะไรไหมในในฐานะที่ท่านก็เคยเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารแล้วตอนนั้นเขาก็ออกจากอำนาจไป
ผมว่าท่านทักษิณก็อายุอ่อนกว่าผมสามปีนะ
อ่าอ่า
ท่านก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อ่า
นะครับผมว่ายังไงก็ตามท่านทักษิณเองยังไงท่านก็คงจะต้องมองว่าเอ๊ะฉันจะมีความสุขกายสุขใจได้อย่างไร ท่านคงจะไม่คิดมากไปถึงป่านนั้นมั้งนะครับอันนี้
คือก็คือไม่ใช่ว่าก็คือไม่ใช่ว่าต้องสู้จน
ผมคิดว่า ผมคิดว่าผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ที่กำลังที่กำลังมี activity ขึ้นในวันนี้คงจะ คงจะมีส่วน มากกว่าในการที่จะขับเคลื่อนไปจากภายนอกนะ
คือคนรุ่นใหม่มากกว่าที่จะเป็น
น่าจะเกิดจากคนต้องต้องต้องมี activity ที่เกิดประโยชน์
อ่า
นะอันนี้ผมว่าน่าจะสำคัญ
ท่านท่านค่ะแต่ข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเขามีการพูดถึงสถาบันเนี่ยค่ะท่านค่ะ
ครับ
มีความกังวลเป็นห่วงบ้างไหมคะ
ในโลกนี้ประเทศมันมีการปกครองอยู่สามแบบ
ครับ
ประชาธิปไตย เผด็จการแล้วก็จะมันเรียกอะไร ที่มีสถาบัน
สมบูรณาญาสิทธิ
สมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่
ประชาธิปไตยครับ
มันมีสามอย่าง นะครับอันนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ย เราอยู่มาเป็นพันปีวันนี้เนี่ย เราเป็นประเทศไทยได้เพราะสถาบันเนี่ยเป็น ตัวที่ทำให้สถาให้ประเทศเรายังคงอยู่ที่เป็นประเทศสยามหรือเป็นประเทศไทยเราวันนี้
ครับ
สถาบันมีบุญคุณกับแผ่นดินของเรา นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นเป็นปูชนีทางความคิดเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเป็น เป็นทิศเป็น อะไร
เครื่องยึดเหนี่ยว
เป็นเป็นอะไรที่ที่จะต้องต้องต้องยึดเอาไว้นะตรงนั้นแต่เราต้องมามองว่าเรื่องของประชาธิปไตยกับสังคมนิยมเนี่ย
ครับ
ถ้าจะเอาแบบไหน
อือฮึ
เพียงแต่ว่า <coughs> ในในระบอบประชาธิปไตยกับระบอบสังคมนิยมเนี่ย ผมเป็นคนที่ที่อาจจะเรียนมาค่อนข้างเยอะในเรื่องพวกนี้เนี่ย
ครับ
ผมถามว่าประชาธิปไตยมีข้อดีไหมมี แต่ข้อไม่ดีก็เยอะ สังคมนิยมมีข้อดีไหมมีข้อเสียก็เยอะ ทำไมเราไม่มาเม้อหยิบเอามารวมกันแล้วเรามาปรับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของเราในแบบที่ไทยๆมีความรับได้และมีประโยชน์ แต่ว่ามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันนี้ผมว่าเป็นจุดสำคัญ นะครับเพียงแต่เราแก้ให้มันให้มันกลมกลืนกันดังนั้น ผมผมเรียนนะอยากจะบอกว่าเด็กรุ่นใหม่นี่อาจจะ มองสถาบันไปมีประโยชน์ ไม่มากอะไรหรือว่าจะทำนองนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องนึกถึงย้อนอดีต ว่าสถาบันได้สร้างอะไรกับประเทศไทยไว้บ้าง เราต้องนึกเป็นบุญคุณนะความกตัญญูนะ
ครับ
คนจีนเขาถึงสอนคนลูกลูกหลานคนจีนว่าขยันประหยัดซื่อสัตย์กตัญญู ถ้าเมื่อเราดูหนังจีนจะเห็นว่า <coughs> พอวันสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะไปเขาจะไปสักการะบรรพชนเขาเนี่ย นี่คือประวัติศาสตร์นะ ดังนั้นอันนี้คือประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่เราจะต้องต้องตระหนัก ว่าสถาบันเนี่ยมันอยู่กับแผ่นดินนี้มาเป็นพันปีแล้ว นะครับ
ท่านมองว่าประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะมาแก้ปัญหาสถานการณ์ตอนนี้ได้
รัฐธรรมนูญผมว่าไม่ใช่ประเด็นปัญหาสำคัญเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยเราได้ลงประชามติกันไปเรียบร้อยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เราต้องมามองว่ามันถึงเวลาหรือยังเหมาะสมหรือยังแล้วจะแก้ประเด็นไหน แก้ได้มากน้อยหรือหรือหรือว่า มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนี่ผมว่าก็ต้องมานั่งคิดกันดู รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับอันนี้สำคัญนะ ฉะนั้นในในหลายๆประเทศก็พูดในทฤษฎีว่าเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชน อันนี้มันเป็นทฤษฎี นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างคำพระท่านว่า ในรัฐธรรมนูญจะต้องทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน เพื่อประโยชน์ของประชาชนรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่เขียนนั้นต้องมีเป็นเพื่อประโยชน์ของประชาชน อันใดที่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของประชาชนมันก็มีสิทธิ์เอามาทบทวนดู
ครับ